สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอที่เคยทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้ไปดูกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเขาเออที่จะไปลุยกาตาร์ในปีหน้านี่แหละ อ่ะตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะฮังการีพบกับทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะฮังการีห้าเกมล่าสุดว่าเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะส่วนอังกฤษของเกรตเซาเกตชนะสี่แพ้หนึ่งแพ้นัดเดียวคือแพ้ในนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบ ให้กับอิตาลีในการดวลจุดโทษนั่นเองนะคู่นี้สถิติเจอกันมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดพวกแกอังกฤษชนะไป เก้า เสมอไป หนึ่ง และแพ้ฮังการีแค่นัดเดียวและเป็นการแพ้เมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง โอ้โหกี่ปีที่แล้วเนี่ยหกสิบ ห้าหกสิบ ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นถือว่าอังกฤษเหนือกว่าชัดเจนนะดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกันฮังการีนี่ชื่อคุ้นๆก็พวกวิลลี่ออเบิร์นอดัมแลงโดมินิกโซบอสไลอดัมนากี้และอดัมซาไลศูนย์หน้าตัวเก่งส่วนอังกฤษวันนี้ประตูน่าจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแนวรับก็เป็นพวกเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนลุคชอฮาร์รี่มากวายจอห์นสโตนนะตรงกลางเนี่ยเดคแคนไรซ์จอร์แดนเฮนเดอร์สันเมสันเมาท์น่าจะมีโอกาสลงเล่นแล้วก็ตัวรุกจะใช้เรมสเตอร์ลิงแจ็คกรีลิชรวมไปถึงแฮร์รี่เคนนั่นเองนะคู่นี้อังกฤษบังคับชนะสองประตูไว้พวกแก ถึงจะโอเคได้สองประตูนี้แฟนๆโอเคมากๆโอเคเวอร์แต่ประตูเดียวไม่โอเคเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์ชาไปซีกหนึ่งซื้อดำดูแล้วหนึ่งประตูกับสามแต้มอังกฤษน่าจะทำได้ดูดีกว่าและโอกาสยิงทะลุถึงสองลูกก็มีด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ กั้นใจกัดฟันกัดลิ้นกัดแขนข้างด้วยก็ได้นะอังกฤษ
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะและเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First แล้วก็ใน YouTube ฝากด้วยโอเคเจ๊ดำ Channel นะ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันสำหรับพวกคนชอบลุ้นชอบเชียร์เนาะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลกันแล้วกันเนาะโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า